Let's go motocamp สวัสดีครับ ในทริปนี้นะครับเราก็จะมาเดินป่ากันอีกสักหนึ่งทริปนะฮะ ผมออกเดินทางจากบ้านที่อำเภอพระประแดงนะครับ เวลาประมาณสามทุ่มครับ เดินทางสู่อำเภอน้ำปาดจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ ด้วยระยะทาง ห้าร้อยห้าสิบสาม กิโลเมตรครับ ผมใช้เวลาในการเดินทางนะครับ สิบสอง ชั่วโมงครับ ก็มากกว่าที่ จี พี เอส กำหนดไว้หน่อยนะครับ เพราะเนื่องจากเดินทางในตอนกลางคืน ทำให้ผมใช้ความเร็วได้ไม่มากนักนะครับ ก็เพื่อความปลอดภัยครับ ที่ภูสอยดาวนี้นะครับ นี่ก็เป็นครั้งแรกครับที่ผมได้มีโอกาสเดินทางมาที่นี่ ได้ยินมานานแล้วครับว่าภูสอยดาวนี่โหดติดอันดับเลยนะครับ ก็ขอมาลองด้วยตัวเองหน่อยครับทริปนี้ ความตั้งใจหลักๆของผมในทริปนี้นะครับ ก็คือการขึ้นไปพิชิตยอด สองพันหนึ่งร้อยสอง ครับ เป็นยอดเขาที่สูงอันดับที่สี่ของประเทศไทยครับ ทริปนี้นะครับสนุกแน่นอน ในจุดลงทะเบียนที่หนึ่งนี้นะครับ ให้เราแสดงหน้าจอการจองจากแอปพลิเคชัน คิว คิว เพื่อรับบัตรคิวครับ และเสียค่าธรรมเนียมค่าเข้ารถยนต์ สี่สิบ บาท มอเตอร์ไซค์ ยี่สิบ บาท ค่าเข้าอุทยานคนละ สี่สิบ บาท และประกันภัยอีก สิบ บาทครับ
ก็ จากป้อมแรกนะฮะ จะได้ใบนี้มา เดี๋ยวก็เอาไปที่จุดลงทะเบียนครับ
ในจุดลงทะเบียนที่สองนี้นะครับ ลงทะเบียนค้างแรมในพื้นที่อุทยานค่ากางเต็นท์ สามสิบ บาทต่อคนต่อคืนครับ และสามารถเช่าอุปกรณ์ต่างๆได้ในจุดนี้ครับ ค่าเช่าอุปกรณ์ต่างๆมีดังนี้ครับ ในจุดลงทะเบียนที่สามนะครับ ก็เสียค่ามัดจำขยะครับ คนละสองร้อยบาท สามารถติดต่อลูกหาบได้ที่จุดนี้เลยครับ ค่าบริการลูกหาบนะครับ ขาขึ้นกิโลกรัมละสามสิบบาท ขาลงก็กิโลกรัมละสามสิบบาทเช่นกันครับ ภายในที่ทำการอุทยานนะครับ ก็มีร้านค้าสวัสดิการให้บริการครับ คำเตือนนะครับ อย่าลืมซื้อน้ำและอาหารเพื่อเอาไว้กินระหว่างทางครับ เดินทางต่อไปยังจุดเริ่มเดินนะครับ ที่น้ำตกภูสอยดาวระยะทาง สองกิโลเมตรครับ หรือจะนั่งรถทางอุทยานมาก็ได้นะครับ มีรถกระบะให้บริการครับ ไม่เสียค่าใช้จ่ายแต่อย่างใด เส้นทางในการพิชิตลานสนภูสอยดาวนี้นะครับ ก็จะมีระยะทางประมาณ เจ็ด กิโลเมตรครับ ตามเส้นทางนะครับ ก็จะผ่านลำธารป่าเขา น้ำตก และเนินที่สูงชันทั้งหมด ห้า เนินครับ
ตกด้วย ยาวๆฮะ ทางก็ชัดอยู่ครับ ไม่ถือว่าโหด นี่ผมก็เพิ่งมาครั้งแรกเหมือนกันฮะ ยังบอกไม่ถูก นึกถึงซ้ำแค่เลยฮะ
ในระหว่างการเดินทางขึ้นสู่ลานสนภูสอยดาวนี้นะครับ ก็ควรจะแต่งตัวให้มิดชิดครับ เพราะที่นี่นะครับ มีผึ้งและตัวคุ้นอยู่เป็นจำนวนมากครับ
ทางสบายๆฮะ ชันเยอะหน่อย จุดนี้นะครับ เนินสมญาติ ไปต่อครับ ลุย โอ้โห เนินนี้บันไดเพียบเลยนะฮะ มองบันไดแล้วท้อใจเลยฮะ ชันมากฮะ มีหลายบันไดเลยฮะเนินนี้ ไปต่อครับ ตอนนี้เนินปราบเซียนแล้วฮะ ตอนนี้ก็มาถึงเนินเสือโคร่งแล้วนะครับ ระดับความสูง หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรแล้วครับ ทางเป็นไงนะ ไปต่อดีกว่าครับ
ด้านหน้านี้ก็เป็นเนินมรณะแล้วนะครับ ก็ว่าทำไมชื่อเนินมรณะ ชันก็ชันนะครับ ที่หลบแดดก็ไม่มี ตอนนี้เราก็มาถึงเนินมรณะแล้วนะฮะ อีก หนึ่งจุดหนึ่งจุดห้า โลเท่านั้นครับ ลิ้นพันกันแล้วฮะ ไปครับไปต่อ จุดนี้เนินมรณะนะฮะ โอ้ทางยังพังเลยครับ ดูแล้วมรณะจริงๆ ใกล้ถึงแล้วนะฮะ ลานสนภูสอยดาวอีกนิดเดียวเองฮะ เหนื่อยจัดเลยครับ ตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะฮะ ลานสนภูสอยดาว โอ้โคตรเหนื่อยเลยครับ ผมเป็นการเดินของผมที่ ไม่ไหวจริงฮะ กว่าจะมาถึงนี้ได้ แต่ก็เอามาถึงแล้วฮะ บรรยากาศลานสนภูสอยดาววันนี้นะครับก็ดูคึกคักเป็นพิเศษครับเนื่องจากเป็นวันหยุดยาว หลังจากกางเต็นท์เสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็ขออาบน้ำพักผ่อนก่อนครับที่จุดบริการนี้นะครับก็จะมีอาหารและเครื่องดื่มขายอยู่เล็กน้อยครับ สิ่งที่จำเป็นบนลานสนภูสอยดาวนี้นะครับก็ได้แก่ถังน้ำและขันน้ำครับ บริเวณจุดให้บริการนักท่องเที่ยวนี้นะครับก็จะมีตู้กดน้ำดื่มให้บริการครับเพียงลิตรละยี่สิบบาทเท่านั้นครับ ข้อดีของลานสนภูสอยดาวแห่งนี้ที่ผมประทับใจเลยนะครับก็คือที่นี่สามารถก่อกองไฟแก้หนาวได้ครับ บรรยากาศนั่งรอบกองไฟนะครับมันทำให้ได้อารมณ์ outdoor อย่างสมบูรณ์แบบ
ทำเก้าอี้นั่งขุดนั่ง
ในตอนต่อไปนะครับจะเป็นการเดินทางไปพิชิตยอด สองหนึ่งศูนย์สอง ภูสอยดาว ยอดเขาที่สูงเป็นอันดับที่สี่ของประเทศไทย เส้นทางจะโหดแค่ไหนไปติดตามกันได้ในตอนที่สองครับ
Let's go motocamp.